ดวงชะตานะคะในช่วงครึ่งแรกตุลาคมมีการเปลี่ยนแปลงสำหรับชาวพิจิกนะเพราะว่าดาวพฤหัสย้ายเป็นมหาอุดนะคะดาวพฤหัสจะเป็นดาวเรื่องเงินรายรับผลประโยชน์ของชาวพิจิกนะคะเมื่อโคจรมีกำลังแรงส่งผลในข้อที่หนึ่งชาวพิจิกจะมีเรื่องเงินทองนะคะที่ดีขึ้นในช่วงตั้งแต่สองตุลาคมไปนะคะอาทิเช่นอยู่ๆก็มีเรื่องราวรายได้รายรับเพิ่มเติมนะคะเป็นจังหวะที่เรื่องเงินทองของชาวพิจิกจากเดิมนะคะที่เป็นประแล้วก็มีความเป็นพินทุบาทนะเรียกว่ามันเป็น หลายมาตรฐานที่ส่งผลไม่ค่อยดีนะตั้งแต่ช่วงพฤษภาคมนะคะจากกลายเป็นมหาอุดนะดังนั้นก็เกิดกำลังแรงทางดวงดาวเกิดขึ้นและไปอยู่ในภพสุภะนะคะทำให้ความก้าวหน้านะบางท่านเนี่ยเปลี่ยนงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเกิดเหตุบางอย่างที่ทำให้เรามีรายรับรายได้เพิ่มในช่วงนี้นะคะเป็นภพเรือนนะคะความหมายสุภะก็คือความก้าวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องของความงอกงามนะคะทำให้ชาวพิจิกมีลักษณะการเพิ่มพูนทางการเงินได้บางครั้งมันไม่ได้มาจากตัวเรานะก็คือมีคนให้โอกาสนะคะผู้หลักผู้ใหญ่เห็นความสามารถนะหรือแม้แต่คนเกื้อหนุนอุปถัมภ์ช่วงนี้เป็นได้นะคะนอกจากนี้เป็นภพเรือนเรื่อง การเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกนะทำให้ชาวพิจิกช่วงนี้นะคะก่อเกิดโอกาสนะคะสิ่งใหม่ทำให้ชาวพิจิกมีความหวังเชิงเรื่องการเงินการทองที่มีลักษณะเป็นเงินก้อนนะก่อเกิดทุนทรัพย์นะคะหรือแม้แต่การได้เงินช่วยเหลืออุปถัมภ์กล่าวโดยรวมนะคะก็มีเหตุพลิกผันทางการเงินนั่นเองนะให้มันดีขึ้นกว่าที่ผ่านมานะคะสำหรับในข้อที่สองนะคะเป็นความหมายเรื่องปุตตะสำหรับดาวพฤหัสนะก็คือพุ่งแรงเหมือนกันเพราะว่าปุตตะเนี่ยก็คือการประมูลแย่งชิงแข่งขันนะคะ หมายถึงเรามีโอกาสชนะบางอย่างได้นะไม่ว่าจะเข้าสมัครงานนะคะไปแข่งขันทางการค้าหรือช่วงนี้ไปแย่งชิงโอกาสบางอย่างนะทำให้ชาวพิจิกเกิดโชคดวงที่เฮงขึ้นมาเป็นเรื่องราวการมีภารกิจนะประเภทส่งเสียเลี้ยงดูนะคะการมีภาระผูกพันก็เยอะไปด้วยนะเพราะมันเป็นความหมายนี้นะคะดังนั้นอยู่ๆเนี่ยเราจะมีภาระเพิ่มขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกใหม่ในครัวเรือนนะคะลูกหลานก้าวหน้านะไปสอบเข้าที่ ยากๆแพงๆได้นะหรือว่าเกิดหัวเลี้ยวหัวต่อของบุตรหลานบริวารทำให้ช่วงนี้ใช้เงินเยอะได้เช่นกันนะคะมีภารกิจผูกพันเยอะนะบางครั้งเป็นเรื่องสัตว์เลี้ยงนะคะบางทีก็เป็นงานอดิเรกข้าวของสะสมหรือว่ากำลังประคบประงมทุ่มเทบางอย่างทำให้ชาวพิจิกก็จะมีการใช้เงินใช้ทองที่เป็นเชิงการใช้จ่ายกับเรื่องเหล่านี้ได้เช่นกันประกอบกับดาวคู่มิตรใหญ่อยู่ในภพพันธุนะคะจึงเป็นได้ที่ชาวพิจิกช่วงนี้นะตั้งแต่ตุลาคมนะคะก็มีรายจ่ายทั้งบุตรหลานบริวารเรื่องบ้านช่องครัวเรือนนะคะลงทุนสินทรัพย์นะหรือแม้แต่รายจ่ายก็หนีไม่พ้นเรื่องในบ้านในครอบครัวนะคะก็เกิดทุนทรัพย์นะคะสำหรับการริเริ่มสิ่งใหม่ได้บางทีได้ทุนมานะหรือว่าไปก่อหนี้ยืมสินหรือมีคนให้โอกาสพร้อมทุนทรัพย์มาทำให้ชาวพิจิกก่อเกิดความก้าวหน้าความหวังสิ่งใหม่มีเหตุนะคะให้เรามีความหวังโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองเป็นพิเศษและสำหรับชาวพิจิกนะคะที่เพิ่งเข้ามารับฟังเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามช่อง Hora59 ไว้นะคะในข้อที่สามนะคะเป็น ดาวศุกร์ที่โคจรย้าย สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ ดาวศุกร์ก็โคจรเข้าสู่ภพเรือนลาภะไปร่วมกับดาวอาทิตย์สำหรับดาวศุกร์มีกำลังเป็นนิจนะคะ นิจทางโหราศาสตร์ก็คือกำลังที่ไม่ค่อยดีนะ ถือว่าดาวศุกร์ช่วงนี้เป็นจุดที่ชาวพิจิกระวังโดยเฉพาะเรื่องราวเกี่ยวข้องกับคู่ค้าคู่สัญญานะคะ การพึ่งพาอาศัยคู่ครองนะ ช่วงนี้เป็นได้ที่มันอาจจะไม่ค่อยเต็มที่นะ เนื่องจากกำลังเป็นนิจก็คือแทนที่เราจะได้พึ่งพาเขาช่วงนี้ก็กลับกลายเป็น ต้องไปช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะเป็นช่วงที่ดาวศุกร์ก็คือเรื่องความรักความสัมพันธ์นะต้องระวังเพราะบางทีก็เป็นช่วงถูกเอารัดเอาเปรียบเจอเจอความรักที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะต้องระวังนะคะกับการลงทุนร่วมหุ้นนอกจากนี้ก็หมายถึงช่วงที่คู่แข่งศัตรูนะคะบางทีก็มีมาไม่คาดคิดด้วยเนื่องจากดาวศุกร์มีกำลังไม่ค่อยดีในช่วงครึ่งแรกตุลาคมนี้นะคะชาวพิจิกที่ทำธุรกิจการงานการค้าช่วงนี้ถือว่าต้องใช้ความรอบคอบโดยเฉพาะเรื่องตัวเลขผลประโยชน์การแบ่งสรรปันส่วนรายได้รายรับรวมทั้งเรื่องสภาพแวดล้อมรอบตัวนะคะดาวอาทิตย์ซึ่งคือการงานนะคะก็อยู่ในภพลาภะนะดังนั้นในช่วงครึ่งแรกตุลาคมมีโชคการงานได้นะไม่ว่าจะเป็นงานถนัดงานที่เรา สนใจนะคะหรือแม้แต่งานพิเศษงานเสริมรวมไปถึงภารกิจชีวิตประจำวันที่ช่วงนี้ถือว่ามีความโดดเด่นขึ้นมาก็คือทำแล้วราบรื่นนะคะมีการได้เข้าสู่งานสังคมก็ได้ไม่ว่าจะเป็นการรับเชิญนะคะเกี่ยวข้องกับการประกาศเกียรติคุณบางอย่างบางทีเป็นเรื่องคนใกล้ตัวไปร่วมงานที่เป็นพิธีทางการหรือแม้แต่ตัวชาวพิจิกเองบางท่านมีโชคจากการคัดเลือกนะคะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับเกียรติหรือว่ามีโชคเชิงการแข่งขันหรือมีเหตุให้เกี่ยวข้องกับหน่วยงานองค์กรสิ่งที่น่าเชื่อถือนะคะอะไรที่เป็นทางการในช่วงระยะหนึ่งก็ได้ต่อมาในข้อที่สี่นะคะดาวพระเกตุและดาวมฤตยูเล็งสัมพันธ์ลัคนาในภพเรือนปัตตานีนะคะก็เกี่ยวข้องกับภพเรือนการมีชีวิตร่วมกับคนอื่นๆช่วงนี้เป็นได้ที่จะมีเหตุกระตุ้นมาจากคนรอบตัวนะคะบางครั้งการเปลี่ยนแปลงหรือว่าภารกิจรีบด่วนของชาวพิจิกมาจากเรื่องคนรอบข้างนะคะไม่ว่าจะเป็นการขอความช่วยเหลือนะคะการชักชวนไปทำนู่นทำนี่นะหรือมีคนมาชวนไปทำกิจกรรมเชิงสาธารณะทำบุญต่างๆได้เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องต่างชาตินะคะต่างภาษาหรือแม้แต่คนต่างวัยคนสูงวัยต่างๆได้เนื่องจากดาวพระเกตุก็เป็นความหมายเชิงเหล่านี้เป็นจังหวะที่การคบหาคนแปลกๆใหม่ๆนะคะผู้อุปถัมภ์ก็มีนะหรือแม้แต่การเจอเจอคู่กรณีแปลกๆก็เป็นได้ดังนั้นการใช้ชีวิตของชาวพิจิกช่วงนี้เกิดขึ้นจากดาวมฤตยูและดาวพระเกตุที่เล็งลัคนานะคะจังหวะเจอคนดีก็อุปถัมภ์กันแบบไม่น่าเชื่อในขณะเดียวกันคนแปลกๆเพี้ยนๆหรือคนที่หาเรื่องหาราวนะก็มีได้เช่นกันเป็นการกระตุ้นนะคะความหมายเรื่องการคบหาโดยตรงเพราะภพปัตตานีก็คือเรื่อง คู่ครองนะคะ การคบหาต่างๆ เมื่อมีความผันผวนบางท่านที่เป็นโสดนะคะ ช่วงนี้เป็นได้ที่อยู่ๆก็จะมีการคบหาเกิดขึ้นรวดเร็วนะคะ หากกำลังดูใจก็ก่อเกิดความสัมพันธ์คืบหน้าในขณะเดียวกัน การตัดสินใจเชิงเปลี่ยนสถานะสำหรับบางท่านนะก็เป็นได้เช่นกันนะ เช่นอยู่ๆก็อยากจะจบลงแตกหักถอยห่างนะ เรียกว่ามันเป็นสภาวะที่ก่อเกิดความผันผวนแปรปรวนเกี่ยวข้องกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวพิจิกได้สำหรับในข้อสุดท้ายนะคะ ก็เป็นความหมายดาวประจำตัวนะคะ คือดาวอังคารที่ช่วงนี้มีกำลังเป็นประอยู่ในภพวินาศนะคะ ดังนั้นชาวพิจิกนะถือว่าชีวิตก็อาจจะมีบางมุมนะที่ช่วงนี้อยู่ๆก็รักความสงบนะคะ มีความอยากเป็นส่วนตัวได้ เนื่องจากคำว่าภพวินาศมันก็คือการหลบหนีจากสังคมนะคะ มีสภาวะรักความสงบหรือว่าเป็นช่วงที่มีภารกิจบางอย่างที่เราทุ่มเทใส่ใจก็ได้นะ ทำให้เราก็ปลีกตัวออกจากสังคมในบางช่วงนะ เพื่อไปปฏิบัติภารกิจงานศึกษาค้นคว้าวิจัยหรือว่าเป็นช่วงที่ต้องระวังเรื่องราวสุขภาพนะ ประเภทต้องพักฟื้นนะคะ หรือว่าฟื้นฟูสุขภาพบางอย่าง บางท่านหมายถึงการเดินทางไกลได้นะ เนื่องจากในภพวินาศก็คือการเดินทางไปยังที่ห่างไกลนะคะ ไปปลีกวิเวกไปหาความสงบสำหรับดาวอังคารมีกำลังไม่ค่อยเสถียรในช่วงนี้นะ ก็ถือว่าดาวประจำตัวของชาวพิจิกนะคะ มีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นนะ เช่นเรื่องราวปัญหาอุปสรรคนะคะ ก็จะมีลักษณะไม่แน่นอนเช่นกัน โรคภัยไข้เจ็บก็เป็น แบบมามาไปไปนะคะ เป็นเป็นหายหายได้ หรือว่าไม่ค่อยโลดโผนเหมือนในช่วงที่ผ่านมา เนื่องจากช่วงที่แล้วมีกำลังสูงกำลังแรงเป็นมหาจักรนะ ก่อเกิดความเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องราวปัญหาการจัดการชีวิตนะคะ ในช่วงนี้เป็นประในภพวินาศนะ ถือว่าหลายสิ่งก็สามารถจัดการได้ดีขึ้นนะคะ ในขณะเดียวกันส่งผลกับเรี่ยวแรงกำลังที่บางวันจะรู้สึกแข็งแรงทำได้หลายสิ่งในขณะที่บางวันเราก็อยากปลีกวิเวกอย่างที่บอกนะ เนื่องจากความไม่เสถียรของเรี่ยวแรงกำลังพลังใจของชาวพิจิกนะคะ สำหรับชาวพิจิกถือว่าดวงดาวเนี่ยโคจรเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่อง รายรับผลประโยชน์นะคะ แต่ในขณะเดียวกันดาวประจำตัวถือว่ามีกำลังไม่ค่อยเสถียรไม่ค่อยเข้มแข็ง จึงถือว่าต้องปลุกปลอบกำลังใจตนเองนะ ช่วงนี้ถือว่าดวงดาวเนี่ยโคจรมาให้คุณประโยชน์นะคะ หากมีโอกาสนะคะ มีช่องทางจะริเริ่มสิ่งใดก็รีบลงมือหยิบจับทำนะคะ หรือผลักดันตัวเองให้ทำสิ่งต่างๆขึ้นมาเป็นรูปธรรมนะ เพราะว่าเป็นช่วงที่บางทีเราก็เบื่อหน่ายท้อเซ็งจากช่วงก่อนๆที่ผ่านมานะคะสำหรับดาวพฤหัสถือเป็นความโดดเด่นของชาวพิจิกนะคะ ที่เปลี่ยนแปลงจากเดิมไม่ส่งผลดีเท่าไหร่นะ ก็โคจรด้วยกำลังแรงนะคะ เรียกว่ามีความปุบปับฉับพลันกับเรื่องกำลังดวงดาวโดยเฉพาะเรื่องเงินทองนะ ก็ขอให้ได้หยิบจับรับเงินมีโอกาสดีๆที่จะเกี่ยวข้องกับเงินทองก้อนใหญ่ในช่วงดังกล่าวนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่กับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ